แฟนๆส่งกำลังใจถึงซอกจิน BTS หลังเข้ารับการผ่าตัดนิ้วชี้ข้างซ้าย สวัสดีทุกคนค่ะ ล่าสุดเลยนะคะ กับพี่ใหญ่แห่งบังทันโซนดันศิลปินชื่อดังระดับโลกได้รับการเข้าผ่าตัดนะคะ กับทาง BitHit Music ได้ออกแถลงการผ่านช่องทาง Weverse ค่ะ เกี่ยวกับอาการของจินนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ 18 มีนาคม 2022 เขาได้รับการบาดเจ็บที่นิ้วชี้ข้างซ้าย หลังจากการได้รับการตรวจที่โรงพยาบาล เขาได้รับการผ่าตัดทาง BitHit Music ค่ะได้แจ้งว่าจินได้รับการบาดเจ็บที่นิ้วชี้ข้างซ้ายระหว่างการทำกิจกรรมประจำวัน และไปที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลใกล้เคียง เพื่อรับการตรวจสอบและรักษาเมื่อวันศุกร์ที่ 18 มีนาคม เขาได้ไปพบแพทย์และได้รับแจ้งว่าเขาต้องได้รับการผ่าตัด เนื่องจากเส้นเอ็นที่นิ้วได้รับการเสียหายบางส่วน เขาเข้ารับการผ่าตัดเพื่อซ่อมแซมกล้ามเนื้อยืดบริเวณนิ้วชี้ข้างซ้ายเมื่อบ่ายวันศุกร์ที่ 18 มีนาคม การผ่าตัดลุล่วงไปด้วยดีตามที่แพทย์กำหนด จินได้ออกจากโรงพยาบาลในเช้าวันเสาร์ที่ 19 มีนาคม เขาจะสวมเฝือกชั่วคราวเพื่อรักษาอาการฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว แฟนๆ นะคะ ต่างก็ส่งกำลังใจผ่านแท็กซอกจิน จิน GetwellsoonJin เพื่อให้กำลังใจซอกจินนะคะ ได้หายจากการผ่าตัดให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเช่นเดิมค่ะ เรื่องนี้แฟนๆ ต่างบอกว่า ฉันหวังว่าเขาจะหายดีในเร็วๆนี้ เป็นห่วงซอกจินจริงๆ หายเร็วๆนะ ใจสลายฉันเจ็บปวดมาก จินเพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลหายเร็วๆนะ เดี๋ยวก็หายซอกจินคนเก่ง และขอให้ไม่เจ็บไม่ป่วยอีกนะ ในขณะเดียวกันนะคะ ทุกๆคนก็จะได้เห็นว่าเราก็จะได้ทราบข่าวค่อนข้างบ่อยค่ะ ในช่วงนี้หนุ่ม BTS หรือไอดอล K-POP คนอื่นๆค่ะ ก็เจ็บป่วยอยู่บ่อยครั้งค่อนข้างเยอะ ซึ่งก่อนหน้านี้มีพี่ชูก้านัมจู leader พี่จินเองค่ะ และจิมินทยองต่างก็ติดเชื้อโควิด -19 ในส่วนของจิมินนะคะ มีการผ่าตัดไส้ติ่งอักเสบรวมด้วย และล่าสุดค่ะพี่จินได้เข้าโรงพยาบาลนะคะ ในการผ่าตัดนิ้วชี้ข้างซ้าย คือเส้นเอ็นมีปัญหานั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ตามที่ BitHit Music ได้แจ้ง พี่จินได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วกำลังเข้าเฝือกฟื้นฟูร่างกายให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ